ในนนทบุรีเนี่ยตอนนี้เนี่ยในเมื่อเราทำเป็นลักษณะของ เอ่อทุเรียนลักษณะของพรีเมียม นะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ออกมามันค่อนข้างจะมีมูลค่าค่อนข้างเยอะ จะสังเกตเห็นว่านี่ขนาดดอกเรายังต้องหุ้มห่อเขาเลย นะฮะ อันนี้การห่อเนี่ย มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีตัวหนึ่งก็คือ กระรอกในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันจะมากัดดอกนะครับอันที่สองก็คือจะมีพวกหนอนมาเข้านะครับแล้วก็มากัดดอก ทำให้ดอกเนี่ยหลุดไปก่อนที่มันจะบานข้อเสียก็คือเมื่อเราห่อหุ้มเนี่ยเราต้องช่วยผสมเกสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าในหนึ่งช่อของทุเรียนจะมีห้าภู จะมีห้าภูและแต่ละภูเนี่ยจะต้องผสมเกสรทั้งหมดถ้าไม่ผสมเกสรภูนั้นก็จะหายไป จะเห็นว่าทุเรียนที่แบบแอ้วก็คือการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์นะครับและในหนึ่งต้นเนี่ยจะมีเกสรตัวเมียแค่ตัวเดียวนอกนั้นจะเป็นตัวผู้ทั้งหมด และการบานของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของหกโมงถึงสามทุ่ม นะครับช่วงที่เขาปัดดอก เราจะต้องไปช่วยในช่วงของกลางคืนนะครับนี่คือส่วนของดอกทุเรียนอันนี้น่าจะเป็นปูนปูนสองแล้วนะครับเพราะปูนหนึ่งเนี่ยเราเริ่มหนึ่ง มีลักษณะโตเท่าไข่ไก่แล้ว นะครับอาจจะเป็นปูนสองหรือปูนสามแล้วนะครับรุ่นนี้ สังเกตดูว่า อันนี้คือเสริมราก อันนี้คือต้นแม่ นะครับ ต้องดูให้ดีว่า ดอกที่ออกเนี่ย เป็นสายพันธุ์อะไรเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือสายพันธุ์ที่เสริมราก เพราะเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อะไร ถ้าดูต้นนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งก็ต้องมานั่งดูว่าแล้วโคนเนี่ยเป็นของอะไรแต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยคือการเสริมรากเข้ามานี่คือต้นเสริมนี่คือต้นแม่ เพราะฉะนั้นต้นนี้ก็คือชื่อของเขาก็คืออะไร ก้านยาวสีนาค ถ้าเราไม่มั่นใจก็ต้องมาเช็คที่ใบ นะครับเช็คที่ใบของก้านยาวสีนาค ว่าลักษณะใบเขาจะเป็นใบค่อนข้างจะยาวแต่เขาจะต้องมีเอว นะครับเป็นลักษณะของก้านยาว นะฮะว่าใช่ไหมแล้วก็ ลักษณะของต้น ลักษณะของการวางกิ่งพวกนี้นะฮะเป็นลักษณะเด่นๆของก้านยาวสีนาค นะครับ ส่วนต้นนี้นี่ปีนี้ให้ผลผลิตนะครับ ให้ผลผลิตลูกก็ออกมาแล้วนะฮะ ก็เริ่มมีการแต่งลูกแล้วนะครับเริ่มเปิดแล้ว นะครับจะสังเกตว่าทางด้านนู้นเนี่ยเขาจะปิดด้านล่างแต่ว่าทางนี้เริ่มเปิดด้านล่างแล้ว นะครับแสดงว่าลูกนี้เริ่มโอเคแล้วนะครับชมพูพานต้นนี้นี่ตอนแรกก็โอเคอะ พอมาตอนหลังเนี่ยเริ่ม แตกใบอ่อน นะครับด้วยเหตุผลที่ว่า ในปีนี้มีความ แตกต่างของอากาศ นะครับในช่วงของต้นปีลักษณะอากาศปีหกห้าเนี่ยจะคล้ายๆกับปีหกสองนะครับคือจะมีฝนมาเร็ว นะครับแล้วก็ลักษณะใบของเขาเนี่ย สังเกตว่าเริ่ม ยัง ยังไม่เพฉลาดเลยนะครับแต่อันนี้ จะส่งผลเฉพาะดอกใหม่ถ้าเป็นลูกแล้วก็โอเคเขาสามารถรับได้เราพยายามเร่งให้เขาแก่ให้เร็วที่สุด ก็สามารถจะช่วยให้ทุเรียนพวกนี้อยู่ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดอกที่ยังไม่บาน โอกาสติดมีสูง ดอกที่บานแล้วโอกาสร่วงสูง นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นสังเกตดูว่าเหมือนเดิม กิ่งจะเยอะแล้วเราพยายามเน้นให้กิ่งใหญ่ นะครับ เน้นให้กิ่งใหญ่ กิ่งที่เราไว้ลูกเนี่ยจะต้องเป็นกิ่งที่ค่อนข้างจะโต นะครับอย่างอันนี้ถือว่าเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถือว่ายังใกล้เคียงกับกิ่งใหญ่อยู่มันก็เลยพอรับได้ นะครับจะ ถ้าจะให้ผลผลิตที่ดีเนี่ยก็ควรห่างจากกิ่งไม่เกินเมตร นะครับเมตรถึงเมตรครึ่งไม่ควรเกินนะครับถ้าเกินจากนั้นก็ผลผลิตก็คุณภาพก็จะด้อยลง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ อยู่ในสวนนะฮะที่เรามองเห็นชัดๆอันนี้ก็ยังมีการแต่งโดยตัวของเขาเองก่อนอันนี้เรายังไม่ได้ตัดแต่งนะครับต้นเขาแต่งของเขาเอง นะครับก็คือลูกใหญ่อย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าในกรณีสองลูกใหญ่ที่อยู่คู่กันอย่างนั้นนะ ถ้าเอาจริงๆแล้วอะ ไว้ได้ลูกเดียว นะครับถ้าเขาไม่หลุด ลูกบนที่แอลอะต้องตัดทิ้งนะครับเรามองดูรู้ว่าอย่างเงี้ย ตรงนี้มันไม่มีการผสมเกสรมันก็จะแอลเห็นไหมฮะ ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยชัดเจน ถ้าเราลูกนี้ไว้ลูกนี้ก็จะไม่ค่อยโตมากถ้าตัดลูกนี้ลูกนี้ก็จะสมบูรณ์กว่า สไตล์อย่างนี้ นะครับแต่สวนนนท์ยังไงก็แพง นะครับ
คือณตอนนี้นะครับผมก็ปรับเปลี่ยนนะครับจากการใช้สารเคมี พยายามจะลดละและเลิกเลยใน ในส่วนของแปลงนี้นะที่ผมเออดูแลอยู่ ก็อย่างเรื่องเชื้อราเนี่ยผมจะใช้พวกไตรโคเดอร์มานะครับทำเองโดยเราซื้อหัวเชื้อมาจากทาง กำแพงแสนของมอเกษตรแล้วมาเรามาขยายเป็นเชื้อสดเอาเองนะครับแล้วส่วนก็พวกพวกสารชีวพันธุ์เป็นบิวเลียก็ดีน้ำส้มควันไม้ก็ดีน้ำหมัก พวกเนี้ยส่วนน้ำหมักนี่ได้ทางพัฒนาที่ดินเข้ามาสอนวิธีทำแนะนำในการใช้เพราะผมจะปรับเปลี่ยนจากสารเคมีทั้งหมด สารพวกสารชีวพันธุ์แล้วก็เชื้อราที่เราผลิตเอง เพราะว่ามันอย่างน้อยก็ฉีดไปแล้วมันปลอดหนึ่งอันดับแรกเลยปลอดภัยกับตัวเราสองคือข้าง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 เคียงเนี่ย มันเป็นบ้านคนก็ต้องเกรงใจเขานะมันต้องปรับเปลี่ยนอย่างนี้แล้วแนวทางคือจะคือพยายามจะปรับสู่เข้าขอแบบอินทรีย์ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูครับในส่วนของน้ำหมักกับไตรโคเดอร์มา นี่ไงครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ทำเองที่ผมสั่งหัวเชื้อมาแล้วผมก็มาเออที่ผมมาขยายเป็นเชื้อสดเอาเองในการใช้แต่จะมันก็จะมีข้อยุ่งยากนิดนึงต้องมานั่งล้างนั่งกรองซึ่งมันต่างกับสารเคมีที่เราซื้อมาปุ๊บเราใช้เทปุ๊บตวงใช้ได้เลยแต่นี้มันจะมีข้อจำกัดยุ่งยากในการเออล้างการฉีดนิดนึงแต่พอถามว่ามันก็ดีต่อต่อคนฉีดเองตีต่อคนรอบข้างแล้วก็ในการที่ทำเนี่ยเออเดี๋ยวนี้ผมปรับเปลี่ยนนะครับไม่ได้ทำถุงเล็กแล้วผมจะทำถุงใหญ่ เพราะมันจะได้ง่ายขึ้นสะดวกรวดเร็วขึ้นประหยัดเวลาไปเยอะนะครับในส่วนของไตรโคเดอร์มานะครับผมส่วนในส่วนนะครับพวกสารชีวพันธุ์เนี่ยที่ส่วนจะใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิวเวเรียก็ดีนะครับน้ำส้มควันไม้ก็ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยในคนนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ ของพวกนี้บางทีเราจะเราจะไม่ใช้อย่างหนึ่งอย่างใดซ้ำๆเดี๋ยวเพื่อแมลงดื้อยาจะใช้น้ำส้มควันไม้สักสองครั้งใช้น้ำหมักสมุนไพรพวกเนี้ยที่มีพวกหางไหลลายแดงยาเส้นยาเส้นยาสูบเนี่ยเออ เนี่ยได้รับการสนับสนุนมาจากพัฒนาที่ดินนะครับมาแนะนำให้เรา ทุกอย่างตอนนี้กำลังจะปรับเปลี่ยนเข้าสู่อินทรีย์ ครับผม
ก็ดูดูแลรักษาก็จะใช้ ปุ๋ยนะครับ จะมีการพรวนดินโคนโคนต้น ก็จะเอาขี้งัวเนี่ยโรยแล้วก็สับ สับดิน แล้วก็อาจจะมีใช้ปุ๋ยเคมีบ้างน้อยไม่เยอะ แล้วก็ยาเนี่ยยานี่แทบจะไม่ฉีดเลยเพราะว่าไม่ก็จะเน้นเรื่องไม่ ไม่ให้มีสารพิษ อยู่ในสวน มันมันไม่ร้ายแรงฮะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยศัตรูพืชไม่ไม่ร้ายแรง เขากินก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เลิกกิน <laughs> มันเป็นหนอนกัดใบฮะถ้าเราเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะฮะ ถ้าทำเป็นธุรกิจที่ว่าจะต้องให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องมีการฉีดยาแต่อันนี้ก็ทำแบบ ภายในครัวเรือน ได้ก็ขายไป <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ผมยังเชื่อว่าถ้าสมมติว่าดินดี ดินดี ต้นไม้ก็จะแข็งแรงมันก็จะต้านทานพวกโรค
ก็ถ้ามันแตกใบอ่อนนี่เราก็จะใช้สารเคมีในการ ป้องกันกำจัดแมลงนะ แต่แต่ที่ผมใช้ก็ใช้ยาอ่อนๆนะครับประเภท เซฟวินหรือว่าคาร์บาริวอะไรเนี่ยนะฮะ ยาอ่อนๆแล้วก็จะมีใช้ในเรื่องของ ไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่งเป็นสาร ชีวพันธุ์นะครับ แล้ว อพอดีได้ไปอบรมในเรื่องของการใช้ อะไรนะ จุลินทรีย์ที่ละลายฟอสเฟตนะซึ่งเป็นเป็นเป็นวิชาการใหม่ของกรมวิชาการนะครับก็ได้มาทดลองใช้แล้วนะครับก็ยังยังดูว่ามันจะได้ผลขนาดไหนครับ
มัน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 ก็ไม่ยากคือว่าถ้ามันเกี่ยวกับโรคเชื้อราก็ยา ฆ่าเชื้อรา
สามารถจะต่อยอดของการให้น้ำ บนยอด ทุเรียนเนี่ยได้โดยการ ให้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยทางใบเป็นฮอร์โมนไปอะไรใส่เป็นกระจายเข้าไปด้วย และแม้กระทั่งถึง ยาฆ่าแมลงอะไรหลายอย่างนะที่จะ ที่จะช่วยต่อไปคือเป็นตัวเลือกของอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาสามารถที่จะ ทำช่วยลด แรงงานในในสวนได้นะครับ
ผมก็ต้องดูว่า <laughs> มันเป็นไอ้มันสมมติว่าแตกใบอ่อนมาเนี่ย ไม่อะไรตัวอะไรมันกินมันก้านทูบก็ไปปรึกษาไอ้นั่นก็ ว่ามันเป็นไรแดงหรือเพี้ยลงหรือ หรือเชื้อราเข้าโคนอะไรเนี่ย มันก็ต้องไป ก็ดูสังเกตดูอะ แล้วก็ต้องไปหาถ้าว่าเพี้ยแต่ว่าไอ้นั่น เชื้อไอ้เชื้อราเข้าโคนก็ต้องไปหา ยาเชื้อรามาแก้มามาใส่มานั่น
ที่ที่หนักๆก็จะมีถ้าว่าอากาศหนาวอากาศเย็นไรก็ชอบลงไรลงก็คือกินใบสดร่วง แล้วก็ช่วงนี้ก็คือเพี้ยไฟเพี้ยไฟกินใบอ่อนไรกินใบสดค่ะ มันมีไอ้ยาที่จะต้องใช้มันมีทั้งยาที่ซื้อแล้วก็มียายาเราไม่ต้องซื้อก็คือยาทำเอง ก็อย่างแบบสารสะเดาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ถือเพราะว่าหมู่บ้านเขาล้อมรอบนะคะมันจะทำอะไรลำบากส่วนมากจะไม่ค่อยใช้สารเคมี อันนี้ต้องฉีดถี่เพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีที่ว่าจะต้องเว้นได้เป็นเจ็ดวันสิบวัน สี่วันห้าวันแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ฉีดค่ะ
ก็ต้องสังเกตใบอะนะใบเนี่ยมันจะหงิกไหมเพี้ยไฟก็ทำให้ใบเสียไรแดงก็ ทำให้ใบงอหงิกเพี้ยไฟก็ใบเสียต้องดูว่าอะไรเข้าแล้วก็บางทีเรา ดูแล้วก็ผสมยาสามตัวเลยเมื่อก่อนนี้ยามันคุมตัวเดียวเลยนะอ่าเขาเรียกเลนเนต มันฉีดแล้วมันน็อกได้เลยสมัยนี้จะไม่ค่อยมียาจะแยกตัวใครตัวมันเชื้อราที่ดินก็ต้องราดไดโคโดมาถ้าทุเรียนไม่แฉะจนเกินไปเชื้อราก็ไม่ค่อยเข้าพวกปุ๋ยชีวภาพเนี่ย ก็น่าจะใส่เป็นปุ๋ยชีวภาพที่อัดเม็ด ถ้าว่าไปใส่ล้วนๆเนี่ยบางทีมันมีเชื้อราปนมาต้องแก้ไปตามอาการดูว่าอันนี้อะไรเข้าอันนี้อะไรเข้าเชื้อราลงรากนี่ก็สำคัญเพราะอย่างเราไม่เห็นมันต้นมันจะทรุดโทรม แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันกินใบหงิกๆเงี้ยใบปลายใบไหม้เงี้ยเนี่ยปลายใบงออย่างเงี้ยต้องรีบเอายาเข้า
ส่วนใหญ่ที่นี่แมลงไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ามันมันจะไปกินอย่างอื่น กินพวกยอดทองหลาง กินพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ย คือกับกับทุเรียนเนี่ยน้อยมาก ก็ถ้าก็คือฉีดยาก็คือฉีดตามอาการ ยาฆ่าแมลงก็นานๆฉีดสักครั้งหนึ่งถ้าเราพบว่ามันมีแมลง ก็ซื้อมาก็เอามาปรับสภาพ อากาศให้เข้ากับบ้านเรา สักประมาณเดือนหนึ่ง แล้วถึงจะปลูกฮะ
ในช่วงของต้นเล็กๆเนี่ยปุ๋ยที่เราใช้ก็คือปุ๋ยหมักปัจจุบันนี้ได้ไปซื้อปุ๋ยขี้ค้างคาวมานะครับ เราก็จะใส่ให้รอบๆโคนต้นนะครับ ใส่เล็กน้อยนะฮะไม่ใส่เยอะนะครับใส่เยอะเนี่ยต้นทุเรียนอาจตายได้นะครับก็ปุ๋ยต้นใหญ่เราก็จะหว่านหวานให้นะอัตราสัดส่วนมันก็จะเพิ่มขึ้นตามตามขนาดของต้นนะครับ ปุ๋ยเราก็ต้องใส่ อย่างน้อยๆสี่เดือนต้องใส่ครั้งหนึ่งดูจังหวะด้วยนะครับถ้าหากว่าต้นพืชมันมันแสดงอาการขาดปุ๋ยเนี่ยเราก็จะให้เพิ่มไปนะครับ ในช่วงที่มันเตรียมเตรียมต้นที่จะออกดอกนะครับก่อนที่จะออกดอกเนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ย สูตรยี่สิบสี่ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ เพื่อให้มันสะสมอาหารเพื่อที่จะให้ต้นออกดอกออกผลนะครับ แล้วในช่วงประมาณเดือนเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับ เราก็จะทำ โคนต้นให้สะอาดนะครับฝาดใบไม้ใบหญ้าออกให้หมดเพื่อให้ ดิน บริเวณโคนต้นเนี่ยมัน มันเริ่มแห้ง มันก็จะสะสมอาหารเพื่อที่จะเตรียมตัวออกดอกนะครับ
ลักษณะต้นใหญ่ขึ้นก็ดูแลตามปกติทั่วๆไป ก็ส่วนใหญ่ก็คืองานก็คือพื้นฐานใส่ปุ๋ยฉีดยาตามกำหนดนะฮะที่นี่ดินมันดีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ปุ๋ยได้ใช้น้อยมาก
ก็ก็จะเน้นขี้งัวฮะขี้งัวผมก็จะสมมติว่าถ้าเป็นกระถางเราชำอยู่ในกระถางก่อนเนี่ย ก็จะเอาขี้งัวเนี่ยโรยก้นกระถางเลยแล้วก็เอาดินคลุกกับขุยมะพร้าวหาดินมาดินร่วนๆ แล้วก็ใส่ทับลงไปนะครับแล้วก็ปลูกเอ่อแล้วก็เพาะเพาะก่อนเพาะชำก่อนพอต้น เขาเรียกเจริญเติบโตดีแล้วก็ใกล้เข้าหน้าฝนเนี่ยก็จะไปปลูกอ่าทำ ทำตั้งแต่เล็กๆเลย ถ้าต้นใหญ่ๆเนี่ยมาปลูกมานานแล้ว ถ้าต้นใหญ่ทุเรียนเนี่ยคิดว่า เขาเหมือนว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเราไม่ต้องดูแลอะไรเขามากเพราะว่าเขาจะแข็งแรงแล้ว แต่ถ้าทุเรียนต้นเล็กๆเนี่ยเราต้องประคบประหงมอย่างมาก
ก็โดยมากถ้าต้นเล็กเนี่ย ก็ไม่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 ได้ใส่มัน ก็ใช้ลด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 น้ำถ้าใส่ก็ใส่เป็นเป็นประเภทอินทรีย์ถ้าต้นต้นใหญ่ ถ้าถ้าเป็นเป็นต้นต้นใหญ่แล้วนะก็ใช้เสมอเนี่ยก็เร่งเร่งเร่งต้นเร่ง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 ใบก็สูตรสิบหก สิบหกนี่ แต่โดยแต่โดยมากจะใช้แต่พวกพวกปุ๋ยอินทรีย์ เอาทำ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 ธรรมชาติเลยที่ทำทำมาเนี่ยก็ไม่ ไม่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 ได้ปัดไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่ามันแมลงธรรมชาติเพราะเราไม่ มาพูดว่าไม่ได้ใช้สารเคมีไอ้พวกผึ้งพวกชันมะลงอะไรเนี่ย มันมาตอมมาต้นโน้นนี่มันก็ก็เหมือนกันได้ได้ได้ปรุงเกเกสรเราเราไม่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 จำเป็นจะต้องไปให้มันใช้ปัดอะไรหรอกอ่า
ยกโคกเรียบร้อยเราผสมดินใหม่เรียบร้อยโคกนั้นก็เป็นที่อยู่เขาเลย ตอนนี้เรามีหน้าที่ให้น้ำ ก็เสริมข้างด้วย ธรรมชาติคืออาจจะเป็นขี้วัวขี้อะไรที่แห้งๆลงมาแล้วก็ แต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกเราย้ำแล้วอีกคือเรื่องน้ำแต่พอโตขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เรา ต้องเปลี่ยนฮะต้องเปลี่ยนการให้น้ำเราต้องงดแล้ว เพราะว่าให้น้ำมาก ดอกก็จะหลุด ลูกก็จะหลุดเพราะความอิ่ม ของขั้วเขาจะมากไปความความชื้นในในขั้วมากไปเขาหลุด แต่ถ้าให้น้ำน้อยเราต้องคอยสังเกตให้น้ำน้อยหางแย้ไหมก็หลุดเหมือนกันคือต้นเล็กเราเอามาปุ๊บเนี่ยมันก็มีความสูงอยู่แล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเราก็พร้อมเลยจากที่ยกโคกเรียบร้อยลงมาแล้วก็ เราก็เตรียมดินแล้วก็ลงปลูก พอปลูกเลยช่วงแรกเนี่ยเราจะเน้นเน้นในในทางอินทรีย์เยอะๆคือเป็น พวกขี้ต่างๆเนี่ยขี้วัวขี้อะไรเนี่ยเราก็ใส่เรื่องปกติคือ คือช่วงแรกจะไม่ได้มีการที่ใส่เคมีมากมายเลยผลผลิตก็ยังไม่ได้จะไปลงทุนอะไรก็ใช้หลักธรรมชาติของเรามีการ ลอกท้องร่องเขาช่วยนะเป็นขี้เลนเป็นปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ <coughs> การให้น้ำอย่างที่บอกว่า ทุเรียนชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง
ปุ๋ยก็จะมีปุ๋ยคอกเราก็จะมีปุ๋ยคอกมีขี้ค้างคาวให้แต่ว่าระยะก็คือต้องเป็นเดือนละครั้ง อ๋อสลับปุ๋ยค่ะพาเรื่องจะเก็บเกี่ยวรุ่นรุ่นลูกก็คือจะใช้ปุ๋ยเคมีได้ก็ยังมีสูตรเสมอสูตรแปด ยี่สิบสี่แล้วก็มีสูตรสิบหกแล้วแต่ว่าช่วงไหนจะใช้อะไรค่ะ ก็คือแต่ละพันธุ์การเก็บเกี่ยวจะไม่เหมือนกันระยะเวลาอย่างกระดุมเนี่ยมาประมาณสามเดือนสามเดือนนิดๆก็ตัดได้แล้วแต่ถ้าหมอนทองก็อยู่ที่สี่เดือนกันยาวก็ประมาณที่ร้อยกว่าวันแต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกันและการดูแลก็คือว่าพาลูกเริ่มโตเราก็ต้องห่อค่ะถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้เพราะว่าพวกกระรอกอะไรเงี้ยเราก็กลัวเขาจะมาแทะก็จะมีตะแกรงทำตะแกรงลวดไว้ห่อลูกที่เราปล่อยให้เขาติดมั่นใจแล้วว่าเขาไม่ร่วงตัดแต่งค่ะต้องเอาไว้ลูกที่งองอเป็ดๆที่มันแบบว่ารูปร่างไม่ดีก็ตัดทิ้งที่เมื่อวานก็ตัดกันยาวทิ้งเพราะว่าเขาติดเยอะเกินซึ่งเราเอาไว้กิ่งหนึ่งอย่างมากก็จะเอาไว้แค่สองลูกแต่ว่าเขาเป็นสิบต้องตัดทิ้งนะคะ ต้นมันแล้วแต่ต้นถ้าดูว่ากิ่งไหนที่จะเอาไว้ได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าต้นไม่ใหญ่มากก็จะเอาไว้ไม่กี่ลูกเอาไว้แค่เป็นสิบหรือสิบกว่าลูกแต่ว่าถ้าอย่างหมอนทองต้นเก่าแก่ที่ใหญ่ๆยี่สิบสามสิบเขาอยู่ได้ค่ะ คือช่วงปลายกิ่งเนี่ยถ้าเราเอาไว้ มันน้ำเลี้ยงไม่ดีและอีกอย่างเราก็ออกไปห่อไม่ได้ ก็ถ้าก็มีแล้วทิ้งเสียคือระยะห่างล่ะถ้าแค่เราห่อได้แค่เอื้อมมือถึง คือลุงหมูเขาจะขึ้นไปตัดตัดต้นก็ถ้าว่ามีปลายที่ออกไปไกลๆมือเขาก็จะใช้ไม้สอยลงตะกร้าแล้วถ้าใกล้ๆมือเขาก็จะตัดแล้วก็ใช้เชือกผูกลงมาคือไม่ได้โยนนะคะ ก็ก็มีก้านยาวที่เป็นอันดับหนึ่งของนนท์เนี่ยค่ะ ก้านยาวประมาณหกสิบกว่าต้นค่ะทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ ก็ต้าก็ให้จองช่วงประมาณสงกรานต์นะคะคือให้เขาติดลูกแน่นอนก่อนถ้ารับจองตอนนี้แบบเร็วเกินแล้วบางทีเราลูกที่มันหมายมั่นเอาไว้ว่าจะได้บางทีมันร่วงนะคะก็จะไม่รับจองให้ติดชัดก่อนนะคะ
ทุเรียนสวนทุเรียนนนท์เราส่วนมากจะเป็นดินเหนียว ตอนนี้เราจะทำอย่างไรให้ อนุบาลต้นแรกๆหรือการเริ่มปลูกใหม่ มีการที่เรียกว่าแทงรากออกไปเขาสร้างเขาเรียกว่ามีการหากินได้ดีแล้วก็การเติบโตที่ดี แล้วพอเขาโตเต็มที่แล้วส่วนรากที่หากินข้างนอกต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเขาแต่ถ้าเราเริ่มปลูกแล้วเราใช้ดินเดิมเนี่ย ดินเดิมดินเหนียวดินแน่นมาปุ๊บเนี่ย ต้นเขาจะไม่ค่อยแตก การแทงรากของเขาเนี่ยกำลังของเขายังไม่พอที่จะแทงข้ามดินเหนียวไปได้ดินเหนียวเนี่ยเวลา เรารดน้ำมาเยอะก็เป็นดินเหนียวแต่ถ้าเราไม่รดน้ำปล่อยแห้งมาอะไรปุ๊บ ดินจะแห้งแตกระแหงเป็นดินแข็งพอแตกระแหงปุ๊บไอ้รากที่เขาเชื่อมโยงต่อกันก็แหกขาดอีก เราจึงทำให้ เขามีความชุ่มชื้นในช่วงอนุบาลนะอนุบาลเขาว่า ในสักสองปีเนี่ยเราต้องดูแลเขาก่อน แล้วพอเริ่มโตสองปีไปแล้วเราค่อยเปิดเราผสมดินดินผสมต่างๆผสมด้วยล้อยกโคก ใช้ดินพวกกาบมะพร้าวดินผสมดินอะไรแล้วก็ปลูกพอปลูกเสร็จ เราก็ทำระบบน้ำหยด ต้นพวกนี้ทุกต้นเล็กๆเนี่ยพี่จะทำน้ำหยดไว้เลยเพราะเขาจะ ดูแลเขาตลอดเลยเพราะนั้นเขาจะมีน้ำกินน้ำเลี้ยงน้ำดูเขา เอาพูดง่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง จนกว่าเขาจะโต แล้วที่เราหยดเยอะๆให้เยอะๆเนี่ยทำไมมันไม่แฉะไม่ขังเพราะว่าความสูงความเป็นเนิน พอเข้าเสร็จเขาจะไหลลงเขาจะซึมลงซึมลงเพราะฉะนั้น จากยอดตัวนี้เขาจะไม่มีการขังน้ำ ทำให้รากเขาไม่ได้เน่า นะตอนนี้มีการระบายลงเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะได้ ผลประโยชน์ของอะไรรอบข้างไปด้วย
สมมติตอนตอนยังไม่ได้ผลบ้างนะตอนยังไม่ได้ผลผลิตก็พอต้นโตหน่อยก็ก็ให้มากหน่อยต้นเล็กก็น้อยหน่อยใส่แต่ว่าใส่เช่นต้นเล็กใส่มากมันตายแต่ไม่ยาปุ๋ยชีวภาพอะ แล้วปุ๋ยเคมีมันไม่ไหวมันไม่ดินเราไม่ค่อยดีไง เราต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพ สมมติว่ามีผลผลิต แล้วเราก็เก็บผลหมดแล้วแล้วสมัยก่อนเนี่ยฮะ เก็บผลหมดแล้วแล้วก็ ลอกใส่เลบสัตว์เลนเข้าเข้าโคนนะ สัตว์เลนเข้าโคนให้หมด แล้วก็ปุ๋ยสมัยก่อนก็ใช้ปุ๋ยคิงคาวอ่ะ ใส่ให้รอบๆให้รอบโคนนะเนี่ยแล้วก็ สาดเลนทับสมัยก่อนเนี้ยที่เลนทับ
ปกติแล้วถ้าเป็นทุเรียนทุเรียนหลังจากที่เราตั้งโคกไปเราจะประมาณสักหนึ่งถึงสามภายในช่วงหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยถ้าเขาอยู่ตัวแล้วเนี่ยเราค่อยให้จะเคมีก็ได้นะถ้าเป็นเคมีก็จะยี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับถ้าไม่ใช่เคมีจะเป็นส่วนใหญ่ที่สวนเนี่ยจะใช้ขี้ค้างคาว แล้วก็มูลไส้เดือนสลับกัน นะครับใส่เดือนหนึ่งก็เออใส่ประมาณสามเดือนครั้งถึงสี่เดือนครั้งทั้งนี้การที่จะใส่ต้องดูที่ใบถ้าพอใบเขาเริ่มแก่ปุ๊บพร้อมที่จะจะแตกใบอ่อนเราต้องเริ่มใส่ละเขาก่อนเขาได้กินปุ๋ยก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้าวันเพราะเตรียมความพร้อมปล่อยเขาจะได้กินปุ๋ย แล้วนั่นไอเคมีใส่ไว้นานๆทีส่วนใหญ่จะใส่อินทรีย์ ของแปลงเนี่ยครับส่วนทุเรียนต้นใหญ่นั้นเราต้องแยกระหว่างทุเรียนต้นใหญ่กับต้นเล็กนะส่วนต้นทุเรียนต้นใหญ่เนี่ยถ้ามันไม่มีลูกเนี่ยหลังจากที่ตัดลูกหมดแล้วเนี่ย เอ่อจะบำรุงด้วยพวกเอ่อขี้ค้างคาวก่อนเลย บำรุงต้นก่อนเลยใช้ขี้ค้างคาวจะไม่ใช้เคมีแบบใส่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนต่อครั้ง ประมาณนะประมาณ สามถึงสี่ เดือนประมาณปีนึงก็ประมาณ สองถึงสาม สองถึงสาม รอบเสร็จแล้วก็ใกล้ๆที่ฝนจะหมดปุ๊บเราก็จะใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับในเรื่องของเออ บำรุงเอ่อเพื่อจะเปิดตาดอกละนะครับใส่ประมาณสองครั้งแล้วก็ประกอบกับมันต้องใส่เสร็จแล้วในเรื่องของปริมาณน้ำเนี่ยต้องดูความสัมพันธ์ให้ดีถ้าเออเริ่มหมดฝนทุเรียนเริ่มออกดอกปริมาณน้ำเนี่ยเราต้องลดระดับปริมาณน้ำลงจะให้น้ำเยอะไม่ได้เพราะให้น้ำเยอะปุ๊บเดี๋ยวทุเรียนแตกใบอ่อนดอกไม่มามาแต่ใบ ครับในของทุเรียนใหญ่